ขอเจริญพรทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะ พรุ่งนี้ก็คริสต์มาสแล้วนะ ปีใหม่ของ
ถ่ายผมเนี่ย
ใครได้หลายคนนะ ก็ Happy New Year นะ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็เป็นประเพณีของ เขาเรียกว่า Happy ประเทศไทยนะ ก็วันนี้ท่านครูประพันธ์ท่านก็มาพาพระอาจารย์หลวงพี่นี่นะมา วันนี้มีอะไรอยากจะ Happy New Year น้องๆนะสวัสดีเด็กๆนะ
สวัสดีเด็ก
ปีหน้าปีสุดท้ายแล้วเนาะ
ๆฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ปีหน้าปีสุดท้าย Hello นะ ให้คริสต์มาสหน่อยคริสต์มาสพรุ่งนี้คริสต์มาส
Merry Christmas yesterday
and Happy New Year เลยสิ
and Happy New Year tomorrow. โอ้
เบื้องหลังของคุณครูนี่คือที่ไหน
ที่นี่คือท่าโขง
โอ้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 จะตก
โขงเจียมครับ
อำเภอ
โขงเจีย
ที่นี่โขงเจียมโอ้โห
ม ดูตะวัน
ดูตะวันสิดูตะวันโอ้ไม่ใช่ นั่นมันคือ
พระจันทร์แล้วพระจันทร์
พระจันทร์
น่าจะ13 ค่ำแล้วนะเนี่ย ปัจจุบัน
นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องมาปลีกวิเวกทำไมต้องมีน้ำศูนย์เราทำไมต้องมีน้ำก็นี่แหละน้ำคือความสดชื่นของธรรมชาติธรรมชาติสร้างไว้ทำไมต้องมีน้ำมากั้น นะเขาเรียกว่าน้ำนี่ก็ เป็นนะสิ่งที่หล่อเลี้ยงธรรมชาตินะแต่ว่าเนื่องจากว่าการที่เรามีน้ำเยอะก็อันตรายมีน้ำน้อยก็อันตรายอีก <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำแบบพอดีพอดีนะอยู่ที่ไหนก็ต้อง ดีๆนะ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะมีความสุข สวัสดี นะคิดหวังสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลขอให้สำเร็จโดย ง่ายๆเนาะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นนะกำลังเดินขึ้นแล้วนะขาขึ้น เมื่อกี้ขาลงนะขาลงโอ้บรรยากาศสดชื่น เดี๋ยวจะลองค่อยๆนะขึ้นขึ้นนะขึ้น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 นะขึ้นมาแล้ว จุดนี้ก็โอ้แบบ ธรรมชาติมาก สุดยอดสุดยอด